โอ้ บักมี่ บักมี่ บักมี่นะคะ นี่นะคะ สุกแล้วเลยจ้ะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ สาวแจ๋มเอาลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ สองหน่วยนะคะ บักมี่ อู้ย เดี๋ยวขอวาง อนุญาตวางมีดกันค่ะพี่น้อง เป็นตาย้านหายนะคะ นี่เป็นบักมี่นะคะ บักมี่มัน เดี๋ยว ยังบ่ทันมีกลิ่นหอมปานใดค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันเป็นหยังจั่งแตกนะคะ เดี๋ยวสิลองเอาไปบ่มไว้เบิ่งนะคะ จักมื้อสองมื้อก่อนนะคะ พี่น้อง นี่บักมี่นะคะ เป็นบักมี่หนังนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สองลูกนำกันจ้า <laughs> แต่เสียดายนะ เหลียวไปเหลียวมาจั่งใดจั่งบักมี่แตกค่ะพี่น้อง นี่บ่ได้เป็นหยัง เพิ่นบักมี่สุกนะคะ บักมี่สุกนะคะ นี่ สงสัยสิบ่ทันได้สุกปานใดดอกค่ะพี่น้อง ต้องใช้เวลาบ่มจักมื้อสองมื้อก่อน เดี๋ยวสิเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนนะคะ มันแตกนะคะ อันนี้ก็น่าจะใกล้เกือบสิสุกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่แก่แล้วนะคะ แต่ว่าทางใต้เนี่ยก็สิพอสุกแน่ ทางโซนนี่ก็สิพอสุกแน่ บักมี่ดกค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ย่างเลาะไปเลาะมา ก็เลยได้เห็นบักมี่แตก <laughs> เบิ่งได้เป็นหยังค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่นะ แต่เสียดายคักแน่ นี่นะคะ มันบ่ทันได้บวบปานใดเด้ค่ะ เพราะว่า แต่ว่ายางหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บักมี่แตก แต่ก็ได้แก่ได้ที่แล้วพี่น้อง เพิ่นจั่งค่อยง่อมแตกนะคะ บ่แม่นกรอบแต่บักม่วงเด้อค่ะ บักมี่ก็กรอบคือกัน <laughs> บักมี่ไร่สาวแจ๋มค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณที่พี่น้องเข้าชมกันแล้วกันเด้อนะคะ มากินบักมี่สุกนำกัน มากินบักมี่สุกนำกันจ้า นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแจ๋มขออนุญาตเอาไปนะคะ ใส่ห่อใส่ถุงปุ๋ยไว้จักมื้อสองมื้อก่อนพี่น้องนะคะ ลองเบิ่ง เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีกลิ่นหอมปานใดนะคะ อาจจะ นี่ยังบ่ทันได้เน่าเด้ค่ะพี่น้อง แต่มันแตกกรอบซื่อๆ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้ว่ามันสิมีเน่ามีหยังหรือบ่นะคะ เดี๋ยวลองเอาไปใส่ถุงปุ๋ยเบิ่งก่อนก็แล้วกันนะคะ นี่ โอ้ย <laughs> บะหมี่ใหญ่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแจ๋มลองไปใส่ถุงปุ๋ยเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ